สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับนะตอนนี้ต้องมาซ่อมบ้านเองนะครับ ยุคโควิดนะครับประหยัดได้ ก็ต้องประหยัดนะครับ หน้าฝนน้ำรั่วซึมนะครับนะต้อง แซะแล้วก็ทาสีใหม่ นะฮะทำเองได้ก็ทำ นะฮะไม่ต้องไปจ้างช่างให้เสียเวลา นะครับ นะ วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม มือชาเท้าชานิ้วล็อกนะครับเดี๋ยวนี้นิ้วอาการนิ้วล็อกของผมนะครับหายเป็นปกติ แล้วนะครับหายเป็นปกติแล้วอาการนิ้วล็อกมือชาเท้าชาตั้งแต่ผมได้ดื่มกาแฟเขาเถาวัลย์เปรียงแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย นะครับนะตัวนี้นะครับ นะ สรรพคุณสุดยอด มากเลย นะครับนะ มือชาเท้าชานิ้วล็อกนะครับสะเก็ดเงินสะเก็ดเงินนี่ผมเป็นมาสี่ปีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้หายมันปิดทิ้งเลยนะครับโรคเกาต์ นะอันนี้ใช้ได้เลยนะครับปวดหัวไมเกรนนะครับนะ ได้แน่นอนนะครับนะอยากให้ทุกๆท่านมาลองทานดูนะครับท่านที่มือชาเท้าชานิ้วล็อกเดินขึ้นบันไดลากทีละขา นะครับลุกก็โอยนั่งก็โอยนะลองมาทานดูนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับผมคิดว่ากาแฟเขาชะงุ้มเถาวัลย์เปรียงนะครับมันสุดยอด จริงๆนะครับทุกท่านลองทานดูนะครับเพื่อสุขภาพของคุณ และคนที่คุณรัก ลองทานดูนะครับ